ในนามของคณะกรรมการกระจายเสียง โทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ผมรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งนะฮะที่ได้มาเป็นประธานในพิธี เปิดการประมูลคลื่นความถี่เพื่อให้บริการโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล ประเภทบริการทางธุรกิจระดับชาติในวันนี้ เพื่อให้การเปลี่ยนผ่านสู่ระบบโทรทัศน์ในระบบดิจิทัลภาคพื้นดิน โดยเฉพาะ ช่องธุรกิจนี้สามารถดำเนินการไปได้อย่างรวดเร็วและเกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศชาติและประชาชนต่อไปขอบคุณมากครับ
หมวดหมู่ทั่วไปแบบความคมชัดสูงนะครับ ก็อยู่ในมือผมนะครับ